สวัสดีค่ะ มาพบกับโครงการสายลมเย็นกรุ๊ปนะคะ ทางโครงการนะคะมีหลากหลายทำเลให้คุณได้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายลมเย็นนิคมพัฒนาตั้งอยู่ที่สายลมเย็นนิคมพัฒนาซอยสามนะคะ โครงการที่สองของเราจะเป็นสายลมเย็นแกรนด์วิวนะคะ ตั้งอยู่ที่มาบข่าติดถนนสาย สามสิบหก เลยนะคะ โครงการที่สามนะคะวินบายสายลมเย็น ตัวนี้จะอยู่ที่บ้านฉางเส้นบูรพาพัฒน์นะคะ แล้วก็โครงการที่สี่ สายลมเย็น ไพรเวทนะคะ ตัวนี้จะอยู่โซนมาบตาพุดนะคะ เส้นหลังศูนย์ราชการ แล้วก็โครงการที่ห้าของเราตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น Beyond Condo นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนราชชุมพลคสองตรงข้ามกับปั๊มปตทนะคะ และแต่ละโครงการของเรานะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นโปรอยู่ฟรีนะคะ โปรอยู่ก่อนโอน แล้วก็โปรเปิดโครงการ โปรปิดโครงการนะคะ ที่มีส่วนลดให้มากถึง สามแสน บาท และสำหรับวันนี้นะคะ จองภายในงานรับฟรีนะคะ ทองคำหนัก สอง บาท ใครที่กำลังตามหาบ้านอยู่นะคะ แวะเข้ามาพูดคุยสอบถามในบูธของสายลมเย็นได้นะคะ
หาที่อยู่คิดถึงระยองน่าอยู่